สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้ากกต.ประชุมตรวจสอบค่าใช้จ่ายเลือกตั้งสสรุ่นที่ 1 เลขากกต.ย้ำต้องตรวจรอบคอบ ยึดตามกฎหมายไม่ต้องหวั่นเกรง ที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นหลักสี่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประชุมชี้แจงการตรวจสอบบัญชีรายรับรายจ่ายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรุ่นที่ 1 โดยมีนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.เป็นประธานเปิดการประชุม มีผู้ร่วมทั้งสิ้น 368 คน ประกอบด้วยคณะกรรมการตรวจสอบรายการค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสสประจำศูนย์ปฏิบัติการตรวจสอบแบบแบ่งเขตเลือกตั้งประจำจังหวัด และกรุงเทพมหานครจำนวน 38 จังหวัด ทั้งตัวแทนของส่วนราชการที่มีความรู้ทางด้านการเงินและบัญชี หรือผู้ที่มีความรู้ทางด้านอื่นที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบรายการค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสสได้แก่ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงพาณิชย์ กรมบัญชีกลาง กรมสรรพากร กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ สำนักงบประมาณ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ผู้บริหารและพนักงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ทั้งนี้เพื่อให้ผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการตรวจสอบ รายการค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสสประจำศูนย์ปฏิบัติการตรวจสอบแบบแบ่งเขตเลือกตั้งประจำจังหวัดและกรุงเทพมหานครได้เข้าใจบทบาทหน้าที่ตลอดจนขอบเขตอำนาจในการดำเนินการตรวจสอบรายการค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งสส โดยนายแสวงกล่าวตอนหนึ่งว่ากฎหมายได้กำหนดให้หัวหน้าพรรคที่ส่งผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อจะต้องยื่นแสดงแบบบัญชีรายรับและรายจ่ายต่อกกต.และรายละเอียดค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งให้แก่คณะกรรมการตรวจสอบดังนั้นเพื่อให้ความรู้และสร้างความเข้าใจในบทบาทของการตรวจสอบค่าใช้จ่ายอย่างถูกต้องครบถ้วนและเป็นไปตามกฎหมายจึงขอให้แนวทางการทำงานและเป็นหลักประกันการทำงานให้กับทุกคนด้วยประการแรกขอให้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรมชอบด้วยกฎหมายโดยยึดถือกรอบตามกฎหมายและระเบียบตามประกาศต่างๆที่เกี่ยวข้องและศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ นายแสวงกล่าวต่ออีกว่าประการที่ 2ขอให้ทำหน้าที่ด้วยความสบายใจไม่ต้องหวั่นเกรงต่อการแทรกแซงใดๆเอาความถูกต้องเป็นที่ตั้งทางสำนักงานกกต.พร้อมอยู่กับท่านและรับผิดชอบทุกเรื่องที่เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่อีกทั้งขอให้ตระหนักว่า บทบาทหน้าที่ในฐานะผู้ตรวจสอบค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งมีส่วนสำคัญในการทำหน้าที่การเลือกตั้งสส เป็นไปด้วยความสุจริต เที่ยงธรรม และเป็นที่ยอมรับของทุกภาคส่วนในสังคม เพื่อไทยถอยอีกรอบ ปมเก้าอี้ประธานสภา ขอให้ก้าวไกลเหมือนเดิม พร้อมดันพิธานั่งนายก เว้นแต่ไม่ผ่านสว เพื่อไทยขอเป็นแกนนำตั้งเอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่าประเด็นการหารือระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลในเรื่องของตำแหน่งประธานสภาได้ข้อยุติแล้ว โดยพรรคก้าวไกลจะได้ตำแหน่งประธานสภาส่วนพรรคเพื่อไทยได้ตำแหน่งรองประธานสภา 2 ที่นั่ง บนเงื่อนไขที่ว่า 8 พรรคร่วมฝ่ายค้าน พร้อมกันนี้จะชูนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลเป็นนายกแต่ถ้านายพิธาไม่สามารถฝ่าด่านสวได้พรรคเพื่อไทยจะเป็นแกนนำจัดตั้งโดยที่พรรคก้าวไกลจะอยู่ช่วยพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลไม่แยกตัวออกไปไหนซึ่งแนวทางนี้เมื่อสสรับทราบก็มีบางส่วนยอมรับว่าขัดความรู้สึกบ้างแต่เมื่อได้รับฟังการชี้แจงถึงเป้าหมายในการจัดตั้งรัฐบาลที่พรรคก้าวไกลจะยืนข้างพรรคเพื่อไทยไม่แยกตัวไปไหนถึงกรณีที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำทำให้สสรับฟังเหตุผลดังกล่าวความคืบหน้าเลขากกต.เผยคำร้องเลือกตั้งพุ่ง 320 เรื่องรอสอบพิจารณาแจกใบเหลืองใบแดง เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 29 มิถุนายนที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นหลักสี่นายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กล่าวถึงความคืบหน้าการตรวจสอบเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการเลือกตั้งสสว่าขณะนี้มีเรื่องร้องเรียนหนัก 320 เรื่องซึ่งกกต.ต้องดำเนินการพิจารณาว่าจะสั่งรับหรือไม่รับหากรับไว้พิจารณาก็จะมีขั้นตอนการพิจารณาตามระเบียบสืบสวนไต่สวนต้องรวบรวมเอกสารพยานหลักฐานต่างๆด้วยความรอบคอบและเป็นธรรมเมื่อตรวจสอบเสร็จทางสำนักงานก็จะเสนอให้กกต.พิจารณาแม้จะประกาศรับรองผลสสไปแล้วแต่กกต.ยังคงทำงานตลอดไม่ได้หยุดนิ่ง ผู้สื่อข่าวถามว่าจะมีการเสนอพิจารณาว่าจะให้ใบเหลืองใบแดงกับบุคคลใดบ้างหรือไม่นายแสวงกล่าวว่าขณะนี้กกต.ยังไม่ได้เริ่มพิจารณายังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งภายหลังประกาศรับรองผลก็จะมีผู้มายื่นร้องคัดค้านผู้ที่ได้รับเลือกตั้งเป็นสส แต่จำตัวเลขไม่ได้ ว่ามีจำนวนเท่าใดซึ่งตามกฎหมายภายใน 30 วันที่กกต.ประกาศรับรองถ้าผู้ใดนั้นเห็นว่าคนที่เป็นสสกระทำการไม่สุจริตสามารถร้องเรียนเพื่อให้ตรวจสอบได้คืบหน้าวิษณุเมินโรมชงเปลี่ยนวันชาติบอกมีปัญญาก็ทำไปเชื่อประชาชนคัดค้านแน่ ที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลมีแนวคิดอยากเสนอให้เปลี่ยนแปลงวันชาติจากปัจจุบัน 5 ธันวาคมไปเป็น 24 มิถุนายนซึ่งเป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มาเป็นระบอบประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญว่าการเปลี่ยนวันชาติต้องเป็นพื้นฐานมาจากประชาชนนักวิชาการนักประวัติศาสตร์และจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกหลายหน่วย เราเคยใช้ 24 มิถุนายนเป็นวันชาติมาก่อนจนมาถึงยุคจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ มาเปลี่ยนเป็นวันที่ 5 ธันวาคมขณะนั้นได้รับฟังความเห็นจากหลายฝ่ายและเปลี่ยนด้วยมติของคณะรัฐมนตรี ผู้สื่อข่าวถามว่าถ้านายรังสิมันต์คิดจะเปลี่ยนวันชาติพรรคก้าวไกลต้องได้เป็นรัฐบาลก่อนใช่หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าก็ช่างเขาเมื่อถามย้ำว่าต้องเป็นรัฐบาลก่อนให้ได้ใช่หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าครับ เมื่อถามต่ออีกว่าต้องทำประชามติเปลี่ยนวันชาติหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่ถึงขนาดทำประชามติแต่อาจเปิดรับฟังความคิดเห็นจากนั้นได้ความเห็นอย่างไรก็ใช้อำนาจครม.ในการเปลี่ยน ซึ่งตอนนั้นใช้ธรรมเนียมในการเปลี่ยนของต่างชาติประกอบด้วย 1. ใช้วันชาติในวันที่เปลี่ยนแปลงการปกครองล้มระบบเดิมไปสู่ระบบใหม่ซึ่งของเรานั้นไม่เข้าตรงนี้เพราะของเรานั้นมีพระมหากษัตริย์สืบมา 2. เป็นประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมและได้รับเอกราชก็ใช้วันที่ประกาศเอกราช 3. ใช้วันเกิดของประมุขเราก็กลับมาใช้อันนั้นเพราะ วันที่ 24 มิถุนายนมันไม่เข้าเกณฑ์ในข้อ 1 และข้อ 2 ที่นานาประเทศใช้กันความคืบหน้าเอ๋ปรินาแฉเองธรรมนัสจ่อชงพ่อมดดำชิงประธานสภาปาดหน้าก้าวไกล ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางสาวปรินาไกรคุปต์อดีตสสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ยังมีปัญหากันระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลโดยพรรคเพื่อไทยยืนยันตำแหน่งประธานสภาในสูตร 14+1 ทำให้ตกลงกันไม่ได้ว่าพรรคก้าวไกลควรได้โควต้าตำแหน่งดังกล่าวว่า เก้าอี้ประธานสภาสุดท้ายจะเป็นของนายสุชาติตันเจริญสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลโดยมีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสจังหวัดพะเยาพรรคพลังประชารัฐเป็นผู้เสนอชื่ออีกความเคลื่อนไหว ลุ้นเลยก้าวไกลเพื่อไทยนัดถกปมประธานสภารัฐมนตรีเช้าวันที่ 2 กรกฎาคมที่พรรคก้าวไกลคาดได้ข้อยุติก่อนเสนอเข้าวงประชุม 8 พรรคร่วมวันเดียวกัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากพรรคก้าวไกลได้แจ้งกำหนดการเชิญ 8 พรรคการเมืองร่วมรัฐบาลประชุมที่พรรคก้าวไกลในวันที่ 2 กรกฎาคมนั้น ล่าสุดแกนนำพรรคเพื่อไทยได้รับทราบการประสานงานจากแกนนำพรรคก้าวไกลขอนัดประชุมระหว่างสองพรรคในเวลา 9 นาฬิกาของวันเดียวกันก่อนจะร่วมวงประชุม 8 พรรคร่วมรัฐบาลต่อคาดว่าประเด็นการหารือจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรรวมทั้งตำแหน่ง รัฐมนตรีที่ทั้งสองพรรคยังหาข้อยุติไม่ได้คาดว่าในการหารือสองพรรคในวันดังกล่าวนั้นจะได้ข้อยุติในเรื่องนี้